มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนผบ.ตร.สั่งเช็คยอดสีกากี เงินเดือนเหลือติดบัญชีไม่พอใช้ จัดแพ็กเกจคืนความสุข เยียวยาตำรวจเงินไม่พอใช้ค่ะ พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงนามบันทึกข้อความที่ 0009.33/1496 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ถึงผู้บังคับบัญชาตำรวจทุกหน่วย เรื่องนโยบายการให้ความช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อน แก่ข้าราชการตำรวจ ใจความว่า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิดกระทบต่อความเดือดร้อนของข้าราชการตำรวจและครอบครัว จึงพิจารณาบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระ ทางด้านการเงินให้แก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ และเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้แก่ข้าราชการตำรวจ จึงให้ตรวจสอบข้าราชการตำรวจในสังกัดที่มียอดเงินเดือนคงเหลือต่ำกว่า 5,000 บาท จากนั้นให้กำหนดมาตรการในการให้ความช่วยเหลือด้านสวัสดิการต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทางด้านการเงิน แก่ตำรวจแล้วก็ครอบครัวเช่น จัดหาอาชีพเสริมให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัวให้เหมาะสมกับสภาวะปัจจุบันเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนค่ะ ซึ่งการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะจัดโครงการอาหารกลางวันให้กับข้าราชการตำรวจจัดโครงการตู้ปันสุข โดยให้ทุกหน่วยรายงานผลการดำเนินการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบภายในวันที่ 30 มิถุนายน เพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินการให้ความช่วยเหลือในภาพรวมต่อไปค่ะ ทั้งนี้มีรายงานว่าข้าราชการตำรวจที่อยู่ในกลุ่มยอดเงินเดือนคงเหลือต่ำกว่า 5,000 บาทนั้นมีอยู่จำนวนมากนะคะโดยส่วนใหญ่นั้นถูกหักหนี้เงินกู้ต่างๆเช่น หนี้สหกรณ์หนี้ออมสินหนี้กรุงไทยรวมทั้งหนี้สวัสดิการต่างๆที่นำไปซื้อสิ่งจำเป็นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะหากมีความคืบหน้านั้นทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ